เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 นายถาวรเสนเนียม ประธานพรรคไทยภักดี กล่าวถึงผลโพลการเลือกตั้งของหลายสำนักว่า แม้ผลสำรวจคะแนนการเลือกตั้งจะออกมาในรูปแบบไหน แต่พรรคการเมืองพยายามจะโฆษณา ชี้นำว่ากลุ่มตัวเองได้คะแนนนำแบบแลนด์สไลด์ นั่นเป็นเพียงแค่การสร้างจิตวิทยาหมู่เท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วต้องมาดูว่าความรู้สึกความคิดและการตัดสินใจของประชาชน ผู้เลือกว่าเขาต้องการถึงความมั่นคง ความสงบ และการเดินหน้าทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องเท่านั้น หากให้วิเคราะห์การเมืองหลังการเลือกตั้ง เชื่อมั่นว่าพรรครวมไทยสร้างชาติ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะได้คะแนนนำและมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาล หากมีคะแนนก้ำกึ่ง หรือพ่ายแพ้เพียงเล็กน้อย ตามรัฐธรรมนูญที่เปิดช่องให้วุฒิสภามีอำนาจเข้ามาเลือกได้ตามวิถีของประชาธิปไตย นอกจากนี้ยังได้กล่าวถึงประเด็นความเป็นไปได้ หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลือกจะจัดตั้งรัฐบาลด้วยเสียงข้างน้อย ว่าถ้าคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักก็จะบริหารจัดการประเทศได้ เหมือนในอดีตสมัยของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็สามารถทำหน้าที่เป็นรัฐบาลด้วยเสียงข้างน้อยมาแล้วเช่นกัน แต่รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่ที่ประสิทธิภาพการบริหารงาน ว่าจะยึดถือประโยชน์ของประชาชนและความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองและยึดสถาบันหลักเป็นที่ตั้งหรือไม่ หากทำหน้าที่ได้ดีแล้วแต่มีการทุจริตเกิดขึ้น เชื่อว่ารัฐบาลไหนๆก็อยู่ต่อไม่ได้อย่างแน่นอน